นะวันนี้เราก็จะพาทุกคนนะคะ มาดูสิ่งที่อยู่ในแกลเลอรี่ของเรา ก็นี่จะเป็นครั้งแรกนะคะ ที่จะเปิดออกมา แล้วก็จะมีบางภาพนะคะที่จะเป็นหน้าพี่แต่พี่จะไม่ยอมเปิด มันก็จะอยู่ข้างล่างเลยแหละ อยู่ข้างล่างนี่แหละ ข้างล่างนี่แหละ ข้างล่างนี่แหละอะ ปิด โอเคนะคะ อันแรกก็จะเป็นอันนี้เลย เราก็แคปอะไรไม่เยอะนะคะ นี่อยากให้ดูอันนี้
Con này đóng đau lưng nè. Đấy.
มีช่องให้ฝากกดติดตามด้วยนะคะ ไม่ใช่ช่องพี่ ไม่ใช่ช่องพี่ โอเคนะคะ ต่อไปก็จะเป็นอันนี้
Đấy.
แล้วก็ช่องให้ฝากกดติดตามอีกแล้ว แต่ไม่ใช่ช่องพี่เหมือนเดิม
Đi này này.
โอเค มันก็จะ
Giờ
ก็หลายอย่างนะเกี่ยวกับ TikTok
Không.
แล้วก็แกลเลอรี่อะไรพวกนี้
Mời bữa.
อันนี้ตลกนะคะ ถ้าใครชอบแนะนำให้ไปดู
ก็ต้องอยู่บ้านกันไปอีกนานนานไม่ได้ออกไปไหนสักที ต้องกินมาม่ากันไปอีกนานนานถ้าได้กินหมูกระทะก็ดี ทำไมฉันถึงว่างขนาดนี้ในแต่ละวันน่าเบื่อชิบหายต้องอยู่บ้านกันไปอีกนานนาน I don't wanna die.
ถ้าใครชอบก็ อันนี้ก็เป็นอันที่เราทำไว้นะคะ มันก็แบบ ก็ทำไว้นานแล้วนะ ก็ไม่ได้มีอะไรแปลกอะไรแล้วนะ ขออนุญาตตัวสักครู่นะคะ โอเคต่อกันเลย นี่ก็จะเป็นน้องทันจิโร่นี่อันนี้นะคะ คุณชอบวงไหนก็สามารถไปดู ก็มีช่องให้ติดตามนะคะ ก็ไม่ใช่ช่องพี่เหมือนเดิม โอเค อันนี้ คนที่เป็นผัวนะคะ ต้องจำไว้เลย ต้องจำไว้
รักผัวต้องหมั่นตบผัวสลบเราตบซ้ำกลับดึกไม่ต้องถามไม้หน้าสามหัวทันใดตีหนึ่งเพิ่งถึงบ้านเพ่นกระบาลให้หนำใจ รักผัวไม่หวั่นไหวซัดเข้าไปไม่ยั้งมือ
ก็มีช่องให้กดติดตามแล้วก็ไม่ใช่ช่องพี่เหมือนเดิมนะคะ คือบอกตรงๆคือทุกช่องที่พี่เปิดให้ไม่ใช่ช่องพี่หมดเลย อันนี้ก็เป็น
Bonnie and Manila, Prachaku Palupila, Naiwa Palavina. Bonnie and Manila, Prachaku Palupila, Anaiwa Polovina.
Panayana Manila, Pachagu Palapila, Anaidu Powena, Sing Papa Palupila.
Anayana Manila,
Pachaku Palupila, Anaiwa Polovina.
ก็มีช่องให้กดติดตามเหมือนกันนะคะ ทุกคนก็จำไว้ไม่ใช่ช่องพี่ อันนี้ก็จะเป็นงานนะคะ ซึ่งเป็นอะไรที่ไม่อยากทำมาก
มึงปล่อยกูเลยกูจะนะ ตายแล้ว มึงไปเลยนะโอ๊ยตายแล้ว ตายจริงอยู่ไม่ได้แล้วโอ๊ยมึงไปเลย
ก็มีประมาณนี้นะคะ นี่ คลิปวิดีโอต่อจากอันนี้ทุกคนต้อง
Call me when you want, call me when you need. Call me in the morning, I'll be on the way.
มีช่องให้กดติดตามเหมือนกันเลยแต่ไม่ใช่พี่ ทุกคนจะชอบไหมอันนี้ไม่รู้ แต่เดียนชอบ <laughs> ไม่ใช่แหละ
เมื่อแม่เปิดสมุดวาดรูปกู ไหนดูซิลูกวาดรูป <gasps> โอ้พระเจ้า วินาทีต่อมา โอ้โห สุดยอดเลยลูกฉัน มึงอยู่ไหนรูปเมื่อกี้กูไม่ให้อภัยมึง มึงอยู่ไหน
อันนี้คุณลองทำดูนะคะ
ทุกคนสังเกตดูภาพนี้ดีๆนะครับ ผมอยากให้ทุกคนจ้องไปที่จุดสีแดงประมาณ 10 วิ หลังจากนั้นให้มองไปที่เพดานหรือผนังบ้าน แล้วกระพริบตาเร็วๆ แล้วคุณจะเจอสิ่งที่ไม่น่าเชื่อ ลองทำดูครับ
อันนี้กับเรามันก็ได้ผลจริงๆนะ คือเราเห็นแบบติดตาเลยอะ นี่อะไรอะทุกคนเราลืมแล้วอะ นะคะวันนี้เราก็จะพาทุกคนมาดูกับแมวของเราที่เขาจะมีความออร่าสูงมากๆนะ แล้วก็ดูจะทุกคนอย่าดูเลย นี่นะคะก็จะเป็นรูปภาพที่เราเอามาจากแกลเลอรี่นะคะ ก็จะมีกิยู โคมิโอกะกิยู โคโจชิโนบุ อิโงรุโอบาไน ลุย เทนเยน โคโจคานาเอะ โคอิโทมุอิจิโร่ โคซูยุริคานาเอะเฮ้ยคานาโอะ พ่อของทันจิโร่นะคะ แล้วก็ทันจิโร่ เซนอิสึ คันโดจิมิซึวิ แล้วก็ อันนี้ก็สามารถไปติดตาม
คู่เริ่มรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ จนในที่สุดฝ่ายชายได้พลัดตกลงมาจากระเบียง และเสียชีวิตในที่สุด และหลังจากเหตุการณ์ในวันนั้น กลางดึกที่ห้องของฝ่ายหญิง มักจะมีเสียงเคาะประตูมาในทุกๆคืน ซึ่งหลังจากมีเสียงเคาะประตูไปสักพัก ก็มีเสียงเปิดประตูห้องเข้ามา ได้ยินเสียงคนเดินไปรอบๆห้อง แล้วเสียงนั้นก็ได้หายไป ซึ่งรู้สึกว่าจากที่เล่ามาเนี่ย ผู้หญิงคนนี้ทนอยู่แบบนั้นเป็นอาทิตย์เลย มีคนเคาะประตูแล้วเดินเข้ามาในห้องเนี่ยเป็นอาทิตย์อาทิตย์เลยนะฮะ จนในที่สุดครับ เธอทนไม่ไหว เลยไปปรึกษาพระอยู่ท่านหนึ่ง โดยท่านเนี่ยได้บอกว่าคนที่เข้ามาในห้องของนักศึกษาคนนั้น อาจจะเป็นดวงวิญญาณของแฟนทางฝ่ายชายที่ยังมีความแค้นหลงเหลืออยู่ทำให้ทางพระอาจารย์เนี่ยแนะนำให้ไปนอนใต้เตียง เพื่อที่จะให้ดวงวิญญาณของแฟนเก่าเนี่ยหาตัวนักศึกษาคนนี้ไม่เจอ ซึ่งนักศึกษาหญิงคนนั้นก็เชื่อและก็ไปนอนใต้เตียงในค่ำคืนวันนั้น โดยในกลางดึกได้มีเสียงเคาะประตูมาเหมือนเดิม มีเสียงเปิดประตูเข้ามาเหมือนเดิม แต่สิ่งที่นักศึกษาหญิงคนนั้นพบ กลับเป็นใบหน้าของแฟนหนุ่มที่
No, I ain't got no dinner plans.
โอเคก็หมดกันแค่นี้แหละ มันก็มีแค่นี้แหละ ก็มีไม่เยอะมากนะ มีไม่เยอะมากเลยอะแต่เราก็จะให้ดูสองคลิปนี้ไว้แล้วกันนะคะ
ถึงวันเวลาจะผ่านไป แต่ใจของฉันไม่เปลี่ยนแปลง เธอเป็นพระอาทิตย์ที่ส่องแสง คอยเติมเต็มบนหน้าผา ส่วนฉันนั้นเป็นดอกไม้ ที่ยังคอยเบ่งบาน รอยยิ้มของเธอยังเหมือนเมื่อวานเลยคอยเธอยิ้มให้ฉัน
ต่อไปนะคะก็จะเป็นคลิปนี้ พอคลิปนี้จบ
Полия на манира, Прачаку полюбила, она его половина. Полия на манира, Прачаку полюбила, она его половина.
Панея манила, Пачагу палабила, она иду половина. Полюбила.
Она манила,
Пачагу полюбила, она его половина.